เฮ้อเต็ด นี่จ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ บ่ปลอดภัยหมอ นี่จ้ะ ยังไม่สุกนะคะเดี๋ยวก็เติมน้ำ เดี๋ยวก็ยุบจับแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ยุบนะคะเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้บักเขียเข้ากันจักหน่อย จ้ะ คลุกเคล้าให้มันเข้ากันจักหน่อยโอ้ยหอมคักหอมเครื่องเทศ สมุนไพรล้วนๆนะคะนี่ ไอ้เงืด หมอคนบ่ได้ไหม เดียงดับเดียงดับอยู่หมอจ้ะ พอดีแล้วจ้ะพอดีแล้ว โอ้ยเปิดหม้อย่ำใดหอมย่ำนะพอดีแล้วจ้ะพอดีแล้ว โอ้ยเปิดหม้อย่ำใดหอมย่ำนะบ้านนะคะ เตาฟืนเตาไฟคือเก่าละจ้าอย่าซ่าแน่เด้อเตาฟืนเตาไฟ แต่เยอะนะคะน้ำ พอคุกคิกคุกคิก โอ้ยหอมคัก ครั้งแรกที่ซื้อมาออมจ้ะ เห็นมาว่านนี่ไปตลาด ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ อ่อมนกหอมๆทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วได้จ้ะเด้อ มีใบบักกูดน้ำ มีใบบักกูดน้ำหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆรอกินด้วยกันนะคะ หอมหอม จังกี่ใส่อัน จังกี่ใส่อัน ผักที่เราเตรียมไว้ก็มี ใส่บะเขือไปก้อนกันจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพื่อนๆจ้า เปิดหม้อหอมห่วยๆพี่น้องจ้าออมนกจ้าออมนกซื้อมาบ้านจ้ะออมนกกระทาจ้าออมนกกระทา ไอ้เงืด หมอคนบ่ได้ไหม เดียงดับเดียงดับอยู่หมอจ้ะ นกพ่อใส่ผักได้แล้วป่ะจ้าคั่วไว้โดนแล้วจ้า คั่วไว้นานเติบแล้วเด้อพี่น้องจ้านี่ รอกินน้ำกันเด้อจ้าเด้อ ไอ้เงืดหมอคนบ่ได้ไหม เดียงดับเดียงดับอยู่หมอจ้า บ้านๆนะคะ เตาฟืนเตาไฟคือเก่าละจ้าอย่าซ่าแน่เด้อเตาฟืนเตาไฟ แต่เยอะนะคะน้ำ พอคุกคิกคุกคิก โอ้ยหอมคัก เข้าให้บักเขือเข้ากันจักหน้อย จ้ะ คลุกเข้าให้มันเข้ากันจักหน่อยโอ้ยหอมค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ มะเขือเข้ากับประมาณนี้ละสุกเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ผักนะคะผักรวมค่ะผักรวม น้ำนิดนึงก่อนนะคะใส่ผักแล้วก็เติมน้ำนิดนึงจักหน่อยกันจ้ะ โอ้ยหอมคัก อ่อมนกกระทากับบ่มีหยังหลายดอกจ้าเราก็ลน ล้วนล้วนล้วน ล้วน บ่ปลอดภัยหมอ นี่จ้ะ ยังไม่สุกนะคะเดี๋ยวก็เติมน้ำบ้านนะคะ เตาฟืนเตาไฟคือเก่าละจ้าอย่าซ่าแน่เด้อเตาฟืนเตาไฟ ขั้นตอนสุดท้ายก็สิใส่ข้าวคั่วจักหน้อยบ่ทันได้พอใส่หม้อบ่ทันได้ฟดจ้า โอ้ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ อ่อมนกหอมหอม เฮ้อเต็ด นี่จ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อ่อมนกอ่อมนก กระทาเห็น มันดีดีตัวนวล บ่เคยกินได้เทียหรอกค่ะนี่ครั้งแรกครั้งแรกนกกระทาของโตมาว่านนี่จ้ะ ไข่มันแตก เด็กไข่หน่วยหนึ่งแตกจ่อยใหญ่ได้หมอ เอามาดูว่าบ้านๆนะคะ เตาฟืนเตาไฟคือเก่าละจ้าอย่าซ่าแน่เด้อเตาฟืนเตาไฟ น้ำนิดนึงก่อนนะคะใส่ผักแล้วก็เติมน้ำนิดนึงจักหน่อยกันจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้าแม่บ้านก็สิแล้วเนาะจ้าเนาะ ใส่บะเขือไปก่อนจักหน่อยให้มันหอมๆคลุกเคล้าได้เยอะนะคะน้ำ พอคุกคิกคุกคิก โอ้ยหอมคัก ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้าแม่บ้านก็สิแล้วเนาะจ้าเนาะ ใส่บะเขือไปก่อนจักหน่อยให้มันหอมๆคลุกเคล้า ประมาณนี้แหละค่ะ มะเขือเข้ากับประมาณนี้ละสุกเรียบร้อยแล้วเราก็มาใส่ผักนะคะผักรวมค่ะผักรวม มีใบมะยมด้วย จะให้แซ่บใส่ข้าวคั่วน้ำจ้ะปลาสิปรุงใส่ข้าวคั่วค่ะพ่อเยซู น้ำไปนิดนึงก่อน มีลูกโดดพร้อมเด้มาเนี่ยเผ็ดคักแต่บักพริกกับเผ็ดคักแล้วจ้ารอกินด้วยกันนะคะเพื่อนๆมีใบมะยมด้วย จะให้แซ่บใส่ข้าวคั่วน้ำจ้ะปลาสิปรุงใส่ข้าวคั่วค่ะพ่อเยซู นี่จ้ะ อุบใบจะข้าวให้บะเขือผมจะข้าวก่อนจ้า แล้วก็ตามด้วยน้ำนิดนึงก่อนนะคะใส่ผักแล้วก็เติมน้ำนิดนึงจักหน่อยกันจ้า ผักที่เราเตรียมไว้ก็มี ใส่บะเขือไปก้อนกันจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพื่อนๆจ้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วได้จ้าเด้อมีใบบักกูดน้ำ มีใบบักกูดน้ำหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆรอกินด้วยกันนะคะ หอมหอมขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ อ่อมนกหอมหอมน้ำไปนิดนึงก่อน มีลูกโดดพร้อมเด้มาเนี่ยเผ็ดคักแต่บักพริกกับเผ็ดคักแล้วจ้ารอกินด้วยกันนะคะเพื่อนๆทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วได้จ้าเด้อ มีใบบักกูดน้ำ มีใบบักกูดน้ำหน่อยหนึ่งนะคะเพื่อนๆรอกินด้วยกันนะคะ หอมหอม เฮ้อเต็ด นี่จ้ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็สิใส่ข้าวคั่วจังน้อยบ่ทันได้พอใส่หม้อบ่ทันได้ฟดจ้า โอ้ มีใบมะยมด้วย จะให้แซ่บใส่ข้าวคั่วน้ำจ้ะปลาสิปรุงใส่ข้าวคั่วค่ะพ่อเยซู อ่อมนกอ่อมนก กระทาเห็นมันดีดีตัวนวล บ่เคยกินจักเที่ยหรอกค่ะนี่ครั้งแรกครั้งแรกนกกระทา สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ้า ยังอยู่ในครัวคือเก่าได้อจ้ะพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้ออกจากครัวเฮ็ดแนวอยากแนวกินอยู่จ้า ที่เราเตรียมไว้ก็มี ใส่บะเขือไปก้อนกันจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะเพื่อนๆจ้า ลองโตมาว่านนี่จ้ะ ไข่มันแตก เด็กไข่หน่วยหนึ่งแตกจ่อยใหญ่ได้หมอ เอามาดูว่า พอดีแล้วจ้ะพอดีแล้ว โอ้ยเปิดหม้อย่ำใดหอมเนี่ยนะโอ้ยหอมคัก จะใส่ข้าวคั่วแห้งหอมคักคั่วใหม่ๆจ้ะ รอกินด้วยกันนะคะคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่ละจ้าบ้านๆนะคะ เตาฟืนเตาไฟคือเก่าละจ้าอย่าซ่าแน่เด้อเตาฟืนเตาไฟ ครั้งแรกที่ซื้อมาออมจ้ะ เห็นมาว่านนี่ไปตลาด ใส่เยอะนะคะน้ำ พอคุกคิกคุกคิก โอ้ยหอมคัก เข้าให้บักเขียเข้ากันจักหน้อย จ้ะ คลุกเข้ามันเข้ากันจักหน่อยโอ้ยหอมไข่ตำตะไคร้กับหอมหัวแดงจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าตำตะไคร้กับหอมหัวแดงใส่กัน ไปตลาดได้นกกระทามาสอน ขั้นตอนสุดท้ายก็สิใส่ข้าวคั่วจักหน่อยบ่ทันได้พอใส่หม้อบ่ทันได้ฟดจ้า โอ้ บ่ปลอดภัยหม้อ นี่จ้ะ ยังไม่สุกนะคะเดี๋ยวก็เติมน้ำตามด้วยผักออมแซบผักซี่ผักอีตูนะคะผักนางตูผักนางตูก็ซื้อผักซี่ก็ซื้อต้นหอมก็